สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน เช้านี้กินนอนทัวร์จะพาไปเบิ่ง น้ำท่วมครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอำเภอบ้านหมอครับผมพี่น้อง พอดีบ้านหมู่บ้านพวกกันนี่แหละครับ น้ำท่วม นะ ตอนนี้ กินนอนออนทัวร์อยู่ระหว่างโคกกุงครับบ้านโคกกุงอำเภอแก่งคอยนี่แหละครับจากจุดนี้ไป ถึงอำเภอบ้านหมอก็ตกนาลาว20หรือ30โลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไป เบิ่งน้ำท่วมน้ำกันครับ ไปกันเลยครับพี่น้องครับ เช็ค สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เป็นอีก EP หนึ่งครับพี่น้องเป็นอีก EP หนึ่ง ที่ได้มา บ้านหมู่ครับ บ้านหมู่เพิ่นเฮ็ดงานนำกันนะครับพอดีน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ก็เลย ซื้อข้าวซื้อของครับมา ให้เพิ่นพอได้อยู่ได้กินก่อนครับ เอาเบิ่งเลยพี่น้องว่าท่วมขนาดใดนี่เลยพี่น้อง เอาโอ้มันผู้ใดได้โพกหัวโพกหน้าโพกตาวะเนี่ย เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
บรรยากาศ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นไงนี่เป็นไง มันอันนี้มันท่วมตลอดแนวเลยหรือ
ตลอดแนวครับยัน
ป๊าด พี่น้องครับ
ปี นี้มันขึ้นช้าช่วง
มันขึ้นซา
ครับ ปีที่แล้วมันพังมาขึ้นเร็ว ท่วมหมดแล้วปีแล้วถนน
คุณเนี่ยพี่น้อง บ้านอยู่ตรงนู้นมันบ่เข้าไปอีกนะเนาะ
เข้าไปสุดซอยครับ
ไอ้ที่หลังคานู่นไหม
อยู่ข้างเลยหลังคานู่นเข้าไป
โอ้คุณนะพี่น้อง ไกลๆพุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเบิ่งก่อนครับ โอ้นะครับไกลๆไกลลิบเลยครับพี่น้อง แล้วประเทศนี้เดี๋ยวตัวนี้จะขี่เรือไปครับ แล้วใครเป็นคนพาย
ครับผม
เออแต่เราต้องถูกต้องแล้วเดี๋ยวผมต้อง โอ้มันก็ลึกลงเรื่อยเนาะอันนี้ก็ เดี๋ยวพี่น้องครับ นี่ก็ ประมาณ20 เซนครับ นี่นะ20 เซน จากลงมาครับจากถนนครับพี่น้อง ป๊าดคุณครับ ถนนอยู่สูงเลยครับแล้วมันจะเปลี่ยนเจยลงมาสิครับ มาเอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งครับ
นั่งหน้าหรือนั่งหลัง
เอา คนพายนั่งหลังไม่ใช่หรือ ครับผมก็ต้องนั่งหน้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ยมันติดก่อนมั้งเนี่ย เอาละเว้ย
ร้อน ร้อนตูด
โอ้พายนี่ข้ามพายเฉยเลย เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก่อนขึ้นเรือก่อนครับ
เกยตื้น
ไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับ อู้สรุปแล้วก็ท่วม หมดทุกเกือบทุกหลังคาเรือนแต่ตรงพี่ดีหน่อยเนาะใช่ไหม
ครับ
ทางนี้เขาดีหน่อยเนาะเขาอยู่ด้านหน้าเนาะ
ด้านหน้าด้านบนสูงกว่า
เอออยู่ด้านหน้าเขาก็เลยสูง เดี๋ยวพี่น้องครับ จักจะพาไปใส่เนี่ย เอาละวันนี้ คนดีนั่งหนาครับไทยเพื่อไทย โอ้
<laughs>
ไอยูทูบเด้อแอบเบิ้ง YouTube เด้อเนี่ยต้องกินนอนทัวร์เด้อ น้ำท่วมเล่นน้ำเลย ครับก็ถือว่าบ่หลายเนาะแถบนี้บ่หลายบ้านเพิ่นอยู่สูงนำ
ไปดูบ้าน <laughs> ครับ
นี่พี่น้องทางเขาเด้อพี่น้องเอาละ จะผู้ใดจะพาลงยังไงวะจักละ
ว่ายน้ำเป็นไหมล่ะ
เป็นไอ้เป็นมันเป็นแต่ว่า ถ้าลงยังไงก็โทรศัพท์นี่บอกก่อนเด้อ
กันน้ำไหม
บ่โทรศัพท์กันน้ำออก
กันน้ำ
<laughs> เขามีเรือทุกบ้านเลยเนี่ยครับพี่น้อง คุณนะ ไปเบิ่งกันครับเนี่ย จะเป็นยังไง เป็นไง น
บายดี
ี่
<laughs> รอเย็น
คือ มือเดียวกับพายได้เด้อพี่น้องแต่ว่ามันจะไปยังไงไปเรื่อยๆครับ นี่โอ้น้ำพุ่นนะ
เร่งความเร็วไม่ได้
ค่อยๆไปครับพี่น้อง นี่ โอ้ท่วมหลายอีหลีปะ
ปีนี้ยังน้อยนะ
เหรอ อาดพุ่นนะครับ มือเดียวครับ เอาพากันไปเบิ้งละสองพี่น้องเป็นยังไงเนี่ยเนาะท่วมจะถึงหน้าบ้านแล้วไปใส่มาใส่ยังไงเนี่ยบ่เอาเรือมาจอดไว้เนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้องครับนี่ข่าวมาประมาณจักเมตรละเนี่ย พูดถึงอะจักเมตรละ
30
เข้ามา30ได้แล้วพี่น้อง นะเดี๋ยวพาไปเบื้องข้างในที่เดียวเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบื้องสนามไก่ชนกันครับโอ้ น้ำท่วมพี่น้อง อยู่ตรงนี้ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ2 เมตรได้ด้วยนี่เนาะเอาอันนั้นอย่างดูดิเอาไม้พายอย่างดูดิ
ไม่ถึง
ถึงไหม อู้ ขนาดไม้พาย ก็ยังจะเลยอยู่ครับพี่น้องครับแสดงว่าลึกมาก ค่อยๆค่อยๆก็ได้เพื่อนหมด ค่อยๆไป โอ้หลังนี่ เนี่ยพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ
เพิ่งซ่อมประตูเสร็จจากปีที่แล้วท่วมอีกแล้ว
บ้านหลังนี้ครึ่งคอนประตูเลยครับ โอ้นี่ พี่น้องคิดว่ามันเลิกขนาดไหนอะครับประตูหัวปกติของคนเฮาที่เฮ็ด คิดว่า ก็น่าจะลึกพอสมควรน่าจะท่วมหัวคนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ มันเหลืออีกประมาณ50เซนนะมันน้ำถึงนะครับพี่น้อง นี่แหละความเดือดร้อนของพี่ของน้องตู่ครับพี่น้องครับ ของพี่น้อง คนไทย บอกว่าพื้นที่ใดๆที่น้ำท่วมเนาะ ก็รู้สึกว่าจะ ลำบากกันทุกบ้าน ลำบากกันทุกบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งเป็นอีก EP หนึ่งครับพี่น้อง ที่ได้มา เยี่ยมเยียนบ้านหมู่บ้านพวก พอดีได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมมาแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ท่วมดีขึ้นช้า
ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าบ่หลายปานนี้
ปีแล้วมาแรงเยอะกว่านี้ ปีนี้ดีเขากระจายไปทั่ว กระจายน้ำ
ปีที่แล้วเพิ่นว่ามาแรงกว่านี้เพิ่นว่า มาแรงเรา อู้หลังนี้ยิ่งอันนั้นเลยพี่น้องครับ นี่แสดงว่าพื้นที่นี่ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่ม
ลุ่ม
เป็นที่ลุ่มแล้วก็น่าจะตอนนี้เฮาอยู่เหนือน้ำนี่ก็อยู่ประมาณ2 เมตรกว่าครับพี่น้อง2 เมตรกว่าหรือ3 เมตร เพราะว่าเบิ่งจากบ้านเพิ่นนี่แล้ว ก็น่าจะอยู่2 เมตร3 เมตรนะครับถ้าสุดนั่นก็น่าจะ เป็น3 เมตรนี่ครับ จะโตพายเรือมานี่ บ่แม่นใกล้คือกันครับ คุณล่ะเบิ่งประตูบ้านนี่ครับพี่น้องครับ โอ้เหลือแต่โค้งเนาะ <laughs> เอ้าคือมีรถวะอ๋อตรงนู้นมันถนนเนาะถนน
ถนนนี่ฝั่ง คลองชัยนาทประสัก
โอ้พี่น้องไอ้ความลำบากของพี่ของน้องตัว นี่ก็เป็นอีก EP หนึ่งครับพี่น้อง ที่อยากมาให้เบิ่งวิถีชีวิตของความลำบากของคนที่อยู่ที่ลุ่ม หรือว่าอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับน้ำ ทุกปีทุกปีนี่ คือบ่ต้องเว้าถึง
เรื่องปกติ
เป็นเรื่องทำใจไปแล้วครับโอ้บ้านนี้เพิ่นมีสะพานพร้อมตัวนี้มีไม้สะพานพร้อมพุ่นนะ
<laughs> มันยังไม่หนี
ยังบ่หนีอยู่นะเพิ่นไม้เอาไว้นะ เอาใกล้จะท่วมแล้วล่ะพ่อใหญ่เอ้ย จังไดก็ดูแลบ้านเนาะ บ่ไปไสละ คิดว่านะ
<laughs> ห่วงบ้าน
<laughs> ห่วงบ้านห่วงซอง โอ้ โหอย่างนี้แล้วไพโรจน์ได้เคยเข้ามาดูในบ้านไหม
เข้ามา
อ๋อพายเรือเข้ามาอย่างนี้นะโอ้
ครับ
โอ้พุ่นนะเนี่ยหลังนั่นแหละครับพี่น้องครับเห็นปะ ที่กินนอนทั่วมางวดนั่นกับหลังนั่นแหละครับ หลังนี้เลย
น้ำ
ยังอารมณ์ดียังอารมณ์ดีอยู่ ยังอารมณ์ดีน้ำท่วมขนาดนี้ยังอารมณ์ดีอยู่
หล่อเย็น
ความลำบากเนี่ยบ่ฮู้ว่ามันจะแห้งมื้อใดนี่เป็นเดือนมันจะแห้งให้บ่นี่เนาะ
บางที1 เดือนครึ่ง2 เดือน
ปีที่แล้วเด้ปีที่แล้วเท่าไหร่
ปีแล้ว2 เดือน
ป๊าดพี่น้องครับ เอาผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจ กะที่จะช่วยเหลือก็แจ้งความประสงค์มาได้ครับ บ่เป็นหยังครับโอนเข้าบัญชีก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์บอก หมายเลขบัญชีของไพโรจน์เลยครับบ่ต้องผ่านบัญชีผมครับเดี๋ยวผมย่านเกิดปัญหา ผู้ใดจะมี10 บาท20 บาท100 200ก็ได้พี่น้อง บ่ได้ว่าครับ เพราะว่าพี่น้อง โต กะเขาเอิ้นเนี่ยนะพี่น้องร่วมบ้าน พี่ร่วมบ้านพี่น้องร่วมเฮือนกันครับพี่น้องครับ ยามตกทุกข์ได้ยากยามลำบากก็ต้องมาดูมาแลกันครับ คนที่ เพิ่นอยู่ที่สูงคนที่เพิ่นอหย่างนะโอ้มีคายพร้อม
ใช่อ๋อใช่
เพิ่นที่อยู่ที่สูงเพิ่นก็บ่ได้ เห็นความลำบาก ว่าเวลาน้ำท่วมนี่ มันเป็นยังไงครับพี่น้อง ก็ EP นี้ก็เป็น EP หนึ่งครับที่เป็นปากเป็นเสียง ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เกิดน้ำท่วมครับ ว่าความลำบากขนาดไหน
คุยเขาว่าเป็นเรื่องตลกนะ
บ่มีไผเชื่อครับถ้าบ่มีภาพมีหลักฐาน มื้อนี้ก็สินอนทวน ก็ได้มา เฮ็ดเป็นหลักฐานให้เบิ่งแล้วว่ามันท่วมอีหลี นี่ครับหน้าตายังสดใสอยู่ก็ นั่นมีรูปลอยน้ำพร้อมเด้อผู้ใดอยู่รูปนี่มาเก็บเอาเด้อเนี่ย รูปลอยน้ำ <laughs> โอ้โหเดี๋ยว
ไม่ท่วมหลังเป็ดนะ
มี
เรื่องจริงที่น้ำไม่ท่วมหลังเป็ด
เฮ้ยนี่ครับพี่น้องครับ จะตกแห้งตกค่อยปานใดได้เป็ดก็ยังอยู่คือเก่าครับพูนนะ
ครับ ไม่ได้โม้
เป็ดไผโลดแม่นบ่เนี่ย
เป็ดข้างบ้านครับเป็ดผมอยู่ข้างใน
โอ้ไม่ได้ออกมา
ไม่
เดี๋ยวพี่น้อง ขนาดน้ำบ่ท่วมหลังเป็ดคนก็ยังจะตายแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าน้ำท่วมหลังเป็ดมื้อใดจะเฮ็ดจังไดนี่ โอ้เสาไฟ มันโมเมนต์ต่ำๆเลยนี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ด เสาไฟกันเบิ่งหลังคาบ้านนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันโมเมนต์ต่ำๆครับ แต่โตตอนเนี้ย โตอยู่เหนือเกือบถึงหลังคาเพิ่นครับ ก็แสดงว่าโมเมนต์ต่ำๆคือกันล่ะน้ำ นี่ครับแม่เบิ่งอู้ อ๋ออยู่ในบ้านก็มีอีกลำหนึ่ง
อีกลำหนึ่ง
อู้นี่ครับพี่น้องครับโมเมนต์ว่าโอเลนเนี่ยครับบ้านสูงเนี่ยสูงคักเด้ตอนกินนอนทั่วแม่นั่นสูงคักๆเลยนี่ นี่เกือบถึงขั้นสองแล้วครับพี่น้องโมเมนต์ เรื่องลิ้นเรื่องหัวแล้วครับ มันเป็นเรื่องจริงเลยครับที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ โอ้อันนั้นเกือบถึงแอร์เลยเนาะ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องน้ำก็ถึงแอร์แล้ว ค่อยๆไม่ต้องไวหรอก ผมจะถ่าย
แอกี่ป่ะ
ชมบรรยากาศ
ใช่แอกี่ไหม
ก็มากันแค่สองคนละพี่น้องพูดเป็ดน่าจะเป็นเป็ดไปโหลดตัวใหญ่จัง
ใช่เป็ดผม ใช่ของผมมัน
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
<laughs> ตัวใหญ่นะ
ใช่
โอ้เราต้องกินอะไรเนี่ยไม่เอาอาหารเข้ามาด้วยอ่ะ
เอาก็มาให้มันเมื่อกี้เลย
เออได้เข้ามาแล้วไงได้มีโอกาสเข้ามาแล้วไง นี่ครับพี่น้องครับ เรื่องจริงเนี่ยครับพี่น้องโอ้มีขายเขาเนี่ย อันนี้ขายเขา เดี๋ยวมันจะโดนขายจะต้องวนกลับไปนู่นแล้ว น
ไม่เป็นไรี่
ครับพี่น้องครับ
ทำได้
โมเมน เรื่องเล่นเนี่ยครับพี่น้อง เป็นเรื่องจริงที่แบบ พริบตาเดียว
อีหลี
แค่อาทิตย์ ถึงอาทิตย์ยังเนี่ยอาทิตย์นึงอะเนาะ
อาทิตย์หนึ่ง
เนี่ยครับน้ำท่วมอาทิตย์เดียว บ่คิดบ่ฝันว่ามันจะขนาดนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ คุณนะ คักเหลือคักแน่ ป่าขลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ใดจะดักใคร จะกินนอนอ่อนทั่วบ่ดักดอกน้ำลึกปะเนี่ย <laughs> นี่แต่ก่อนนี่ตรงนี้พี่น้องกินนอนทั่วเนี่ยมันนั่งกินเหล้าอยู่นี่นี่เบิ่งเอาครับ แต่ตอนเนี้ยบ่ได้ความแล้วครับ <laughs> แต่ก่อนนี่ครับมันนั่งกินเบียร์อยู่นี่ไหนนี่เลยนี่
ต้องลอยเรือกินแล้ว
เนี่ยครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นคลองครับพี่น้องมันจะเป็นคลองเนาะใช่ไหม
คลองน้อย
มันจะเป็นคลองน้อยๆออกไปนู่นเนาะ
แต่อีกฝั่งนึงเป็นคลองชัยนาทป่าสัก
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นคลองพี่น้องมาด
ลอดสายไฟได้ไหม
โอ้ ได้หมดละ
นั่นแหละเป็ดผม
โอ้พี่น้อง <laughs>
<laughs> สบาย
เป็นยังไงล่ะไปน้ำบ่ เล่นน้ำสนุกเลยเนาะประเทศเนาะ
สนุกเลย
โอ้โห หูมีปลาขึ้นด้วยมันก็มุดกินปลากันดิ มึงเห็นว่านะมุดกินปลาน่ะ กระมุดกินปลาดิเห็นปะ อันแน่ ไปแล้วครับ พี่น้องครับ เอ้ยนะ โอ้นี่แหละความลำบากของพี่ของน้องของหมู่ <laughs> อันพุ่นเล่นน้ำก็เขาบ่ได้
ออกไม่ได้
พี่น้องครับอันพุ่นเล่นน้ำเล่นท่าก็เขาบ่ได้ โอ้ยเอา
เป็ดไข่เหลือ2 ตัว
อันนั้นนะ
ครับ
อันนี้เป็ดเทศโอ้เป็ดเทศหลายตัวอยู่ โอ้เป็นไงเนาะพ่อเฒ่าเนาะ อยู่ทั้งหลังคาไปก่อนเด้อเผาบ้านเผาซองกัน โอ้ทุกอย่างเลยเนาะ อันนี้เป็นอะไรบ้านเก่านะ
คอกวัว
โอ้นี่คอกวัวหู เนี่ยพี่น้องครับคอกวัวเห็นแต่เสานี่ครับ ประตู เห็นแต่เสาโคโลครับ
อันนั้นคอกแพะ
ตายตายตายเบิดเท่านั้นเลยครับคุณนะ อันนั้นคอกแพะครับพี่น้องตอนนี้กลายเป็นคอกเป็ดไปแล้ว คือไอพี่นี่ก็จะเป็นอีกไอพี่นึงครับที่อยากให้พี่อยากน้องให้เบิ้งครับ
ข้าวไปข้างบ้าน
โอ้นู่นนะ
ข้าวปีแล้วเนี่ยปีแล้วอันนี้ยังไม่ถือ
โอ้พี่น้องครับ อันนี้ของปีที่แล้วครับของปีที่แล้วเห็นคาบบ่ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ้งครับ
ปีแล้ว ปีนี้ยังน้อย
เนี่ยครับ มาพี่น้อง
บ้านผมถมไว้สูงนะยังขนาดนั้น
คาบเป็นคราบน้ำอยู่ปีที่แล้วครับ ครั้งที่แล้วเมื่อปีที่แล้วครั้งที่แล้วครับพี่น้อง เบิ่งแต่ปีนี้ขึ้นมาระดับนี้แล้วครับ อีกประมาณเมตร น้อยๆครับก็จะถึงหม่องเก่าแล้ว ก็คิดเบื้องว่าน้ำมันลึกขนาดไหนแล้วพี่น้องครับ
อย่าให้ถึง ปีแล้วเลย เอาเป็ดมาไม่เดี๋ยวข้าวมาให้
เราก็ลืมอ่ะลืม แต่ไฟเขาตัดหมดแล้วเนาะ
ตัดหมดแล้ว
อันนั้นปักแช่น้ำอยู่ด้วย โอ้โห บ่มีการท่วมเด้นี่ครับบ่มีน้ำบ่ท่วมหลังเป็ดแท้เว้ย <laughs> นี่อีนั่น ตรงนี้มันจะเป็นคลองครับเนี่ยพี่น้อง คลองโอ้ นะมองนกบินนะพี่น้อง นั่นแหละครับ มันจะเป็นคลองอยู่ปีนั้นกินนอนทั่วได้มานั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ครับพี่น้อง นี่คือความเดือดร้อนครับ ของพี่ของน้องตัวหมู่พวก ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเราก็ ซอยกันคนละไม้คนละมือครับ คนละ5 บาท10 บาท ซื้อเป็นสิ่งของก็ได้ของกินของอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ซื้อน้ำปัจจัยหลักๆก็มีน้ำครับ น้ำเปล่าตรงนี้แหละ น้ำเปล่าเป็นมาม่า ที่แบบ บ่ต้องได้ใส่อหย่างมากมาย
ของกิน
ของกินนะครับเงินทองกับบางทีก็ ถ้าให้มาก็ได้ดีคือกันหลังจากที่น้ำลดน้ำหยังก็จะได้มาบูรณะ ไอ้สิ่งที่มัน สูญเสียหรือว่ามันเสียมันพังไปครับพี่น้อง ก็สอบถามมาได้ครับบัญชีเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บัญชีไว้ ให้บัญชีของเขาโดยตรงเลยครับ บ่ต้องผ่านบัญชีของกินนอนทัวร์ครับ เพราะว่า กินนอนทัวร์เองบ่ได้เปิดบัญชีบ่ได้เปิดลิงก์ น้ำท่วมช่วยเหลือน้ำท่วมเขาครับเดี๋ยวจะเกิดดราม่าเกิดปัญหา เอาว่าเอาเงินไปใส่เองอย่างเองสิครับเพราะกินนอนทัวร์ บ่อยากให้มีปัญหาแบบนั้นพี่น้อง โอ้ต้นไม้ ขนาดต้นไม้สูงต่อสูงอ่ะพี่น้องครึ่งขอนต้นไม้ไหม ปะตู เรียบร้อยเลยสิ คุณนะครับ
เอาของขึ้นนั่งร้านไว้ชั้นหนึ่ง ถ้าไม่พ้นกันปล่อย เพราะขนออกไปไม่ไหว อยู่สุดซอยน้ำไกล
อันนี้มันสุดซอยพี่น้องครับนี่คือ เพิ่นว่า มันอยู่สุดซอยเลยพี่น้อง สุดซอยครับ เราก็คิดเบิ่ง อยากให้เบิ่ง เนี่ยครับพี่น้องก็อยากให้เบิ่งคนแขนเดียวได้เลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับคือความลำบากเวลาเป็นอย่างจูจะมาเราก็เป็นหัวหลัก เป็นเรี่ยวแรงของครอบครัวครับทั้งพ่อ ก็บ่ไหวแล้วครับพ่อเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็แข็งแรงอยู่นั่นแหละ
อายุเยอะแล้ว
แต่ตอนนี้เพิ่นไปผ่าตัดใส่ติ่งผ่าตัดอันนี้มาเพิ่นก็เฮ็ดงาน หนักบ่ค่อยไหวใส่เลื่อนแม่นบ่
ไส้เลื่อน ครับ
เนี่ย
ไส้เลื่อน
มันก็เลย คือจั่งใดครับพี่น้อง คือแบบ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานหนักหยังบ่ได้เป็นหยังจูจ้ามาแล้วครอบครัวเพิ่นก็ มีแต่ผู้หญิงครับ หลานลูกหลานกับผู้หญิง บางทีจูจ้ามามันซอยหยังซอยบ่ทันดอกมัน มาจูจ้าอยู่แล้วน้ำพี่น้องมันบ่ได้มาแบบ ค่อยๆลิ้นคือยังน้ำไหลออกจากทุ่งนาเด้ครับมันมาหึมห่ำหึมห่ำนะ อันใดทันก็ทันครับ ข่าวสารก็ต้องติดตามข่าวสาร ไอ้ ข่าวสารท้องถิ่นข่าวสารบ้านเมืองบ่ว่าจะเป็นอบต.บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่จังซี่ครับประชาสัมพันธ์น้ำมาแล้วเก็บข้าวเก็บของกัน พื้นที่สูงกันไว้ กับบางส่วนก็ต้องเอาออกไปเพราะว่าต้องได้ไปอยู่ เนาะต้องไปพักอยู่ข้างนอกเนาะเราไอ้ในเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ไหนสำคัญเอาออกไปก่อน
เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็น ไอ้ การทำอาหารของกินของอยู่เนี่ยเนาะใช่ไหม
เครื่องครัว
ไอ้ทัน ไอ้เครื่องกะปิน้ำปลาเนี่ยเราสามารถซื้อใหม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้พวกหม้อพวกอะไรที่เราจะต้องไปทำกินนี่ที่ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ ว่า มันถ้า ถ้าสมมุติว่าเราหยิบยื่นอะไรไปไม่ทันเนี่ยเราก็ต้องไปหา ซื้อใหม่อะไรใหม่อีกแล้ว มันก็ยุ่งยากนี่แหละ นี่เข้าไปนี่เลยนี่ซอยนี่ ค่อยๆไป นี่ครับพี่น้องครับความลำบาก นี่พามาชมคลิปนี้ EP นี่ก็จะพามาชมสิแหละครับความลำบากของเขาเดี๋ยวก็จะต้องไปนั่งคุยนั่งเล่นนั่งหัวอยู่บ้านเขาอีกสัก พักใหญ่ๆครับพี่น้องนานๆทีได้มา ก็อันนี้ที่กินนอนทั่วแวะมาก็รู้สึกว่า น่าจะหนักกว่าเขาไหมตรงนี้หนักกว่าเขาแล้วพี่น้อง ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนี่ตรงนี้น่าจะลึกกว่าเขาด้วย3 เมตรขึ้น ผมว่า3 เมตรไม่ใช่แล้วนะ3 เมตรครึ่ง ขึ้นนะเนี่ย เพราะว่าตอนเรามาโอ้มันสูงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ต่ำนะนี่ เสาเนี่ย ครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ในบ้าน นึกว่าเสียงตู้เย็นไม่ใช่
น้องชายอยู่ในบ้าน
อ๋อ
เฝ้าของ
เหรออ๋อไฟยังใช้ได้อยู่ โอเคอยู่งั้นนะ อ๋อถึงว่าเรามีเรืออยู่ลำหนึ่ง
ครับของเดี๋ยวของหายอีก
ไม่ได้แล้วเนี่ยทำไมเฝ้า
ครับ
โอ้โหมึงไงเนาะ
<laughs> สนุกแล้ว
อีกนาน มึงได้เรียนอีกโดน <laughs> พี่น้องครับคุณนะจะได้เรียนอีกโดนพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ก็เป็นอีกความลำบากหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นอีกความลำบากหนึ่ง ที่กินนอนทัว อยากให้พี่อยากให้น้องได้เบิ้งครับอยากให้ได้รับชม เพราะทุกคนบางคน เพิ่นอยู่ในพื้นที่สูงอยู่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ความลำบากว่าเฮ้ยน้ำท่วมโอ้ยมันก็ท่วมแค่นั้นละแป๊บๆ คือบางคนนะครับบางคน บ่ได้เหมารวมว่าทุกคนครับ ก็เลยกลายเป็นปัญหา ก็เลยมื้อนี้กินนอนทัวร์ก็ได้ตระเวนไปเรื่อยๆครับลองไปเบิ่ง พื้นที่ต่างๆครับพอดีแล้วครับเห็น การอยู่การกินแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปนั่งเล่นอยู่ที่พักเพิ่นอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะพี่น้อง จะได้เห็นความเดือดร้อนโอ้เนาะ เสียดายบ้านถ้าบ้านไม้บ้านอะไรนี่เนาะ น้ำลดก็บูรณะใหม่บูรณะใหม่ก็เป็นอีกอะเนาะ มันแก้ไขไม่ได้ว่ะตรงเนี้ยดูแล้ว ไม่เราพูดถึงถ้าเรา ทำบ้านสูงกว่าเขา
ครับ
เราอยู่ได้แต่มันก็ขาดการติดต่ออยู่ดีใช่ไหม
ใช่
เวลาเขามาแจกข้าวของแจกอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็เข้าไม่ถึงไม่ได้อีกเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ไง
ไม่ได้กับเขาอีก
มันปัญหามันก็มันดีอย่างเสียอย่างแต่ถ้าเราก็ทำแบบนี้แหละน้ำท่วมก็หนีมันเข้าไปอยู่กับเขาเวลาเขามาแจกข้าวแจกของมันก็
น้ำมาก็ขนของหนี น้ำลงก็ขนของกลับ
ไอ้พี่น้องเคยเว้าหยอกเพิ่นเล่นอยู่ว่า เอาปลาเอาหยังมาเลี้ยงไว้นั่น อันนั้นคือการแบบเว้าเล่นนะพี่น้อง เว้าหยอกกันซื่อๆแต่ว่ามาเห็นในลักษณะจริงๆแล้ว มันบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้แบบที่ตัวเว้ากันดอก บางคนก็เว้าเล่นเว้าหัวเว้าอันนั้นกัน ว่าโอ้มันแบบนั้นแบบนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะ พอมาเห็นลักษณะการเรามันบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้หรอกพี่น้อง แค่ภาวนาให้น้ำลดแต่ละมื้อนี่มันก็ยังบ่อยากลดอยู่ เราก็ แบบ อยู่การทำมาหากินอีกพี่น้อง ปกติตัวก็อยู่ปกติตัวก็ทำมาหากินแบบ มื้อหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วเนาะ
เดิมก็ลำบากอยู่แล้ว
ก็ลำบากอยู่แล้วเรามาเจอลักษณะแบบน้ำท่วมทำมาหากินหยังบ่ได้เลยบ่มีประกอบอาชีพหยังได้ก็คือต้องไปนอนที่พักที่เขาจัดให้อะครับ จัดให้แล้วก็ นอนเป็นแรมมื้อแรมเดือนไปครับ ก็บ่คิด ว่ามื้อใด น้ำสิลดให้แห้งได้ มันก็เป็นความลำบากอีกอย่างหนึ่งของพี่ของน้องตัวนี้แหละครับ หลายๆผู้หลายๆคนเพิ่นก็ บางคนเพิ่นก็เข้าใจดีอยู่ เพิ่นว่าก็เข้าใจแหละการน้ำท่วมแต่ก็ มันก็บ่ได้ก็เข้าใจอยู่ว่า คือมันบ่ได้เป็นพื้นที่เดียวพี่น้องมันบ่ได้เป็นอยู่หม้องเดียวก็เข้าใจเขาอยู่ มันก็หลายๆพื้นที่ แต่ก็ คือในความคิดของกินนอนทัวร์เองก็อยากจะให้มีการปรับปรุงการ จัดการบริหารแต่เขาก็พยายามจะทำเต็มที่นั่นแหละพูดถึงแล้ว
จัดการน้ำให้มันพอดี
ให้มันมาก็ท่วมสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ให้มันแห้งได้บ่อย่างซี้แต่ก็ เฮาเบิ่งน้ำที่คลองระบายแล้วมันบ่สามารถที่จะแห้งได้หรอก
เยอะมาก
<laughs> พอกินนอนเนี่ยออนทัวร์เองก็ไปเบิ่งมาแล้วครับ น้ำยังปิสะพานอยู่เลยครับพี่น้องมันบ่มีการที่จะลดถ้าน้ำทั้งแม่น้ำพุ่นเขาลดไอ้ตรงนี้มันถึงจะลดครับ
น้ำทั้งเหนือทั้งน้อย
ถ้าน้ำเหนือหน่อยลงเมื่อไหร่ปุ๊บพุ่นละน้ำตรงนี้ก็จะค่อยลดลงครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยกันอยู่บ้านครับพี่น้องครับ EP นี่ก็ยาว ยาวก็จะมีหลาย EP อยู่หรอกบ่เป็น EP เดียวหรอกครับ มาพายแข่งกันมาพายแข่งกันมา
แกมารับหน่อยดิแก
งาน
แม่ตัวเองก็มีเรือ
โอ้ครับ พี่น้องครับ
แกปิดฟิล์มแล้ว
เป็นยังไงเนาะยายเนาะนั่งเบื้องป่าป่ะ
ช่องอะไรอ่ะ
<laughs>
ช่องอะไรอ่ะ
ช่องกินนอนทัวร์ครับ ช่อง YouTube ครับ YouTube
โอ้โห ตายเลย มุดน้ำหนีก่อน
เอามูน้ำหนี้อีกจะไปมุดหนีจังเด
ไม่ขึ้นแล้วมั้ง น้ำขึ้นอีกไหม
ใจ ไปกดติดตามเด้อเดี๋ยวจะลงมือสองมือพอแล้วครับ พิมพ์เข้าไปแล้วมันจะดีขึ้นมาเลย <laughs>
เดือนสองเดือนซะมั้งแห้ง
จ้าเอมาแล้วพี่น้องครับ มาด เนี่ย เป็นไง มีทะเลอยู่หน้าบ้านด้วยเป็นไงฮะสนุกเลยเนาะ
แก ดึงอันนี้ไปหน่อยได้ไหมดึงอันนี้ให้พี่หน่อย
<laughs> สนุกเลยสนุกเลยมีทะเลอยู่หน้าบ้านด้วยนะ โอ้ยนี่ใครอยู่เนาะอยู่ข้างหน้าเขาอ่ะ <laughs> ข้างหน้าเขา ใครอยู่ ถึงจะท่วมได้ก็ยังพอโอเคอยู่ นานแล้วเว้ยเอาละ
เอาไปเอาไม้พายเล็กที่ไหนมาวะ
<laughs> มีหมีพายหน่อยอีก <laughs> มีหมีพายหน่อยอีกไหม เนี่ย โอ้คุณน่ะอยู่ที่สูงกันเบิดเลยเนาะ
หนีน้ำ
หนีน้ำกันที่น่ะ
ครับ
<laughs> โอ้ย ถึงแล้วพี่น้อง บ่ยังมัดไปโอ้นี่ไงเชือกมัด
เดี๋ยวล่ามไว้ก่อน เดี๋ยวหนี
บ่หนาหนีเนาะขาบ่มีบ่หนาหนี
ขอนอนอีกครึ่งเดือนเถอะว่าแค่นี้พอ
<laughs> พูดนะครับพี่น้องกระจ้าเพิ่นจะเฮ็ดจังไดกันเนาะน้ำท่วมครับพี่น้องครับ เพิ่นก็หาวิธีการ จังซี่แหละครับจักมื้อใดสิลด